สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Daddy Jub นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมาฟังประวัติการ์ตูน Frozen นะคะ ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ เป็นภาพยนตร์เพลงแนวแฟนตาซีคอมเมดี้ประเภทคอมพิวเตอร์แอนิเมชันสามมิติ ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อำนวยการสร้างโดย Walt Disney Animation Studio และจัดจำหน่ายโดย Walt Disney Pictures ภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าเรื่องราชินีหิมะของ Hans Christian Andersen นับเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันลำดับที่ ห้าสิบสาม ของภาพยนตร์ในชุดแอนิเมชันคลาสสิกของ Walt Disney โดยเล่าเรื่องเจ้าหญิงผู้กล้าที่ผจญภัยไปกับคนขายน้ำแข็ง กวางเรนเดียร์และมนุษย์หิมะ เพื่อค้นหาพี่สาวที่ห่างเหิน ซึ่งมีพลังน้ำแข็งที่ทำให้อาณาจักรตกอยู่ภายใต้ฤดูหนาวชั่วนิรันดร์โดยไม่ได้ตั้งใจ ภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านช่วงการเรียบเรียงร่างบทภาพยนตร์มาหลายปีก่อนที่จะได้รับการอนุมัติให้เดินหน้าต่อในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีเจนนิเฟอร์ลีเป็นผู้เขียนบทและลีกับคริสบัคเป็นผู้กำกับ นอกจากนี้ยังได้คริสเตนเบล ไอดีนาแมนเซล โจนาธานกรอฟ จอชแกตและซันติโนฟอนทานามาเป็นผู้พากย์เสียงตัวละครคริสโตฟเบคผู้ร่วมงานกับดิสนีย์ในภาพยนตร์สั้น Paperman เป็นผู้เรียบเรียงทำนองออเคสตราและโรเบิร์ตโรเปสกับคริสเตนแอนเดอร์สันโลเปสคู่สามีภรรยานักแต่งเพลงเป็นผู้แต่งเพลงประกอบเรื่อง Frozen เปิดรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์ เอลแคปิตัน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และออกฉายเป็นการทั่วไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน โดยได้รับเสียงวิจารณ์ในแง่บวกอย่างล้นหลามทั้งจากนักวิจารณ์และผู้ชมนักวิจารณ์ นักวิจารณ์บางคนเห็นว่า Frozen เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันและภาพยนตร์เพลงที่ดีที่สุดตั้งแต่ยุคฟื้นฟูของดิสนีย์ ภาพยนตร์ยังทำรายได้อย่างล้นหลาม ได้รับรายได้กว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญทั่วโลก โดยเป็นรายได้จากสหรัฐอเมริกาและแคนาดา สี่ร้อย ล้านเหรียญ และอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญในญี่ปุ่น ได้รับการขนานนามว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาล ภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลลำดับ ห้า ภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลลำดับ สาม ในญี่ปุ่น Frozen ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เพลง Let It Go
Let it go, let it go. I am one with the wind and sky.
รางวัลลูกโลกทองคำสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม รางวัลบัฟตาสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม รางวัลแอนนี ห้ารางวัล รวมทั้งภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และรางวัลนักวิจารณ์คัดสรรในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เพลง Let It Go สำหรับในประเทศไทยเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวละครหลักในเรื่องนี้ได้แก่เอลซ่าราชินีผู้มีพลังน้ำแข็งมาตั้งแต่กำเนิด ยิ่งเอลซ่าโตขึ้นพลังวิเศษของเธอก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวัน จนทำให้เธอต้องเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่ยอมออกมาพบปะกับผู้คน จนกระทั่งเธอได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อ ทำให้เอลซ่าต้องออกมาเผชิญกับผู้คนภายนอก แล้วเธอก็เริ่มหวาดกลัวกับพลังวิเศษที่ไม่สามารถควบคุมได้ เธอจึงต้องหนีออกจากอาณาจักรและพลังของเธอทำให้อาณาจักรตกอยู่ในฤดูหนาวตลอดกาลโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนา เจ้าหญิงน้อยผู้เป็นน้องสาวของเอลซ่า เธอเป็นเด็กที่ร่าเริง ช่างเพ้อฝันว่าสักวันจะได้พบกับรักแท้ เมื่อเอลซ่าหนีออกจากอาณาจักร เธอก็ต้องออกเดินทางไปตามหาเอลซ่าเพื่อกล่อมให้กลับอาณาจักร แต่เธอกลับโดนคำสาปน้ำแข็งของเอลซ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้อันนาต้องคำสาปและต้องหาทางแก้ คริสตอฟ หนุ่มภูเขาทำงานรับส่งก้อนน้ำแข็ง มีสเวนกวางเรนเดียร์คู่ใจที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก และร่วมผจญภัยไปกับอันนาเพื่อลบล้างคำสาปของเอลซ่า โอลาฟ ตุ๊กตาหิมะที่เอลซ่ากับอันนาเคยปั้นด้วยกันตั้งแต่ยังเด็ก หลังจากที่เอลซ่าได้สาปให้เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในฤดูหิมะ แล้วหนีออกจากอาณาจักร พลังวิเศษของเธอก็ทำให้โอลาฟมีชีวิตขึ้นมา โอลาฟก็ได้พบกับอันนา คริสตอฟ และสเวน ระหว่างทางจึงร่วมเดินทางผจญภัยไปด้วยกัน เจ้าชายฮันส์ เชื้อพระวงศ์รูปงามจากอาณาจักรข้างเคียงที่เดินทางมายังเอเรนเดลเพื่อพิธีขึ้นครองราชย์ของเอลซ่า ด้วยความที่ฮันส์มีพี่ชายมากถึง สิบสอง คน ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกมองข้าม ซึ่งเป็นสิ่งที่อันนารู้สึกเช่นเดียวกัน ฮันส์เป็นคนฉลาด ช่างสังเกตและให้เกียรติผู้หญิง ฮันส์สัญญาว่าจะไม่ทิ้งอันนาไป ซึ่งเขาจะเป็นเพียงคนเดียวที่เธอรอคอยมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่เหมือนเอลซ่า แต่สุดท้ายก็หักหลังอันนาโดยทิ้งไว้ในห้องให้เธอทรมานจนกว่าจะตาย และคิดจะกำจัดเอลซ่าเพื่อที่จะได้ครอบครองอาณาจักรเอเรนเดลมาเป็นของตน สเวน กวางเรนเดียร์ที่มาพร้อมกับหัวใจแบบสุนัข เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของคริสตอฟ ผู้คอยทำหน้าที่ลากเลือดและเตือนสติคริสตอฟ สเวน จะคอยดูแลเสมอว่าเจ้านายชาวภูเขาของเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ยืนหยัดต่อสถานการณ์ได้อย่างที่เขารู้จักและรัก โดยไม่ต้องพูดออกมาแม้แต่คำเดียว แต่เสียงพ่นลมของสเวนก็มักจะสื่อความหมายที่ต้องการบอกได้เป็นอย่างดี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทิ้งช่วงห่างไปนานกว่า หก ปีได้มีภาคต่อออกมาชื่อ Frozen ทู ชื่อไทยคือผจญภัยปริศนาราชินีหิมะที่กลับมาใหม่ คราวนี้จะพาเราไปค้นลึกถึงปริศนาและเบื้องหลังพลังวิเศษของเอลซ่าที่เกี่ยวถึงอดีตของพ่อและแม่ของเธอผสมผสานไปกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวและน้องสาวอันนากับคริสตอฟด้วย พร้อมกับแง้มปริศนามากมาย พร้อมด้วยเรื่องราวที่ยกระดับความยิ่งใหญ่ พัฒนาจากแอนิเมชันเจ้าหญิงดิสนีย์ทั่วไป กลายเป็นผจญภัยแฟนตาซีสุดอลังการ มีเรื่องเล่าในป่าต้องมนในวัยเด็กของเขาที่ได้เข้าไปยังป่ามนตรา ป่าที่ตั้งอยู่ทางเหนือของเมืองแอเรนเดล แต่ป่าแห่งนี้เกิดภัยคุกคามขึ้นจนป่าปิดตัวลงทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าหรือออกจากป่าแห่งนี้ได้อีก จนกระทั่งเกิดภัยพิบัติคุกคามเมืองแอเรนเดล เมืองแอเรนเดลต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติปริศนาซึ่งมีความเชื่อมโยงกับพลังวิเศษของเอลซ่า ภัยพิบัติที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในป่ามนตรา ในฐานะผู้ปกครองของเมืองทำให้เอลซ่าต้องออกเดินทางไปทางเหนือเพื่อหาสาเหตุและทางแก้ไข แน่นอนว่าอันนาไม่ยอมให้พี่สาวของเธอไปคนเดียวอย่างแน่นอน เมื่อสองพี่น้องหนึ่งตุ๊กตาหิมะหนึ่งคริสตอฟและกวางเรนเดียร์ฝ่าหมอกหนาเข้าไปในป่าต้องมนได้ พวกเขาก็ได้พบกับคนที่เหมือนจะหายสาบสูญไปแล้วของเมืองแอเรนเดล หนึ่งในนั้นคือนายพลแมทเทียส ทหารคนสำคัญของเมืองที่รอดชีวิตอยู่ในป่าแห่งนี้มาโดยตลอด แต่นอกจากพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ยังมีชนเผ่าเร่ร่อนอยู่ในป่าต้องมนแห่งนี้ด้วย ชนเผ่านี้มีผู้นำที่ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรนัก เธอคนนั้นมีชื่อว่าเยเลนาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าภัยพิบัติที่กำลังคุกคามเมืองอาเรนเดลนั้น เกี่ยวข้องกับพลังของเอลซ่า ผู้เฒ่าโทรลได้เตือนว่าเอลซ่าอาจจะถึงขั้นสูญเสียตัวตนของตัวเองไป เพราะไม่สามารถควบคุมพลังพิเศษในตัวได้ นั่นยิ่งทำให้อันนาไม่ยอมอย่างเด็ดขาดที่จะปล่อยให้พี่สาวของเธอเดินทางไปคนเดียว นอกเหนือไปจากเนื้อเรื่องที่เป็นปริศนาเพิ่มเติมที่ถูกใส่เข้ามาเป็นแก่นเรื่องราวของภาพยนตร์ภาคนี้แล้ว เรายังได้เห็นการขยายโลกของ Frozen ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม ทั้งสัตว์วิเศษมีรูปลักษณ์เหมือนม้า แต่มีลักษณะโปร่งแสงด้วยลำตัวที่เกิดขึ้นจากน้ำ หรือกระทั่งยักษ์ตัวมหึมาที่มีร่างกายเป็นหิน ไหนจะเป็นพลังวิเศษของเอลซ่าที่ถูกเรียกว่าเวทมนต์อีก ทั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับอดีตของเมืองอาเรนเดลอย่างไร คำตอบคงมีแต่ต้องรอชมในโรงภาพยนตร์ Frozen ทู ผจญภัยปริศนาราชินีหิมะ สร้างจากทีมผู้สร้างคุณภาพเจ้าของรางวัลออสการ์ กำกับโดยเจนนิเฟอร์ลีและคริสบัคผู้อำนวยการสร้างปีเตอร์เดลเวโคและผู้เขียนเพลงคริสเตนแอนเดอร์จาก Walt Disney Animation Studio จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติการ์ตูนเรื่อง Frozen นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย